เทพไม่รวมกลุ่ม เทพจึงโดนลุม
เทพไม่รวม สมเพศจริงๆเลย สวัสดีฮะทุกคน เราไปที่จุดนัดพบของเรากันดีกว่าฮะ ก็อันนี้ก็เราก็มากันที่วัดนะครับ เพื่อที่จะเป็นการทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะเริ่มการเดบิวต์ของวันนี้กันนะฮะ เราต้องจุดเทียนก่อนใช่ไหมเราต้องจุดเทียนก่อนนะแล้วเราก็ปักธูปลงไปจุดธูปให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปนิมนต์พระมานะครับ แล้วก็ขอย้ายมุมกล้องนิดนึงนะฮะ ขยับเขยื้อนกันนิดหน่อย มาขออินไว้พระเข้าจากด้านขวาหน่อยครับ เชิญเลยครับ ดูดีมีระดับนะฮะ พระเรามีระดับนะครับ แฟนเนมผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงดี เอาเป็นว่า นั่นแหละ ผมคิดมาเพื่อทุกคนเลยนะฮะ อยากให้ใช้ชื่อนี้กันนะฮะ ไอ้นั่นนะ อันนี้ก็คือห้องของผมเองนะฮะ อันนี้คือโต๊ะของผมเองฮะไงเป็นเด็กมีโต๊ะ ตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะโต๊ะโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกจางจางจางขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรขอโทษ <laughs> ผมขอโทษผมผิดเองอ่ะคนสดใสผมเป็นคนใสๆนะครับ ตั้งแต่ปกไลฟ์ก็เห็นอยู่นะว่าผมเป็นคนใสๆใช่ไหมเฮ้ยใสกว่าผมก็ไม่น่ามีแล้วอ่ะใสใสกว่าผมก็ <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยา ทุกคนเคยโดนคุณครูตีกันบ้างไหมฮะ แบบว่า เราก็ต้องแบบแอ่นตูดอะผมเห็นหลายคนก็ชอบแอ่นตูดกันอะไม่ใช่ผมนะแต่ผมเห็นหลายคนก็ชอบแอ่นตูดอะแบบเอ้ยเอ้ยเบาๆหน่อยครับครูถัดไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อใช่ใช่หมดละจริงๆหมดละเฮ้ยเฮ้ยยังใช่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดโป๊ะนะคะเปล่าเปล่าใครโป๊ะไม่มีเราตั้งใจใช่ไหมเนี่ยเราแบบว่าซอยบอกว่าพี่ครับเอาไม่สั้นมากนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทรงนี้ขึ้นมา พี่ฮะเอาไม่สั้นไม่สั้นมากนะพี่แบบว่าผมต้องไปงานอ่ะผมต้องไปเดบิวต์แบบว่าขอแบบว่าแค่แบบเล็มๆอะไรเงี้ยเขาก็ตัดมาให้หล่อเท่ปะล่ะเออเป็นอีกหนึ่งท่าทางการขยับนะฮะเออจังไดก็บ่รู้เดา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 ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเองที่หล่อเกินห้ามใจฉันรู้ดีที่ทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้อาจจะสงสัยว่าทำไมมีเสียงโดเนทเยอะจังเลยก็ให้ทายว่ามีเท่าไหร่เอ้ยผมอยากรู้ว่าทุกคนจะทายไว้เท่าไหร่ให้ทายว่าจะมีเท่าไหร่ลงไอ้นั่นคืออะไรคะไม่ใช่จู่ใช่ไหม
แม่จ๋าช่วยเสด้วยเสกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ผมเผลอพูดไปซะได้บ้าจริงแล้วแต่พวกคุณจะคิดแล้วกันนะผมไม่อยากตัดสินไงคือถ้าเราตัดสินเนี่ยมันก็จะเป็นการจัดคนอื่นมันก็แปลทำไมพูดทำไมวะ
จ้ำจี้มะเขือ
ไม่ขึ้นมา คือเสียงไมค์มันเบาเหรอฮะหรือยังไงฟังครับฟังครับร้องเพลงต้องใช้ไมค์ด้วยสิคุณ เซนอสอดไมค์อ๋อใช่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  ผมลืมเรื่องสำคัญของเราไปได้ยังไงนะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ขอโต๊ะด้วยครับเอ้ย แม่ลืมไปเลยว่าเคยมีโต๊ะตึกตึกโต๊ะ <laughs> เล่นทีเขินทีว่าไอ้มุกแบบเนี้ยนะขอให้หยุด
เอ๊ะ
เซนอสปิดเสียงก่อนเซนอสปิดเสียง
สุดยอดมากพี่
ไม่ยังปิดไมค์ยังปิดไมค์ยัง
เดสก์ท็อปก่อน
โอ้
ไม่ได้เตะ
เพิ่งปิดไม่เพิ่งได้ยินเต็มเลยเมื่อกี้
大きいです。